โอมชานติวันนี้วันที่18เดือนกรกฎาคมปีสองพัี่สิบเราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกควรจะมีความสนใจในการอ่านและฟังข่าวของงานรับใช้เพราะความจริงจังและกระตือรือร้นของลูกจะเพิ่มขึ้นผ่านสิ่งนี้และ ความคิดที่จะทำงานรับใช้อย่างไรก็จะปรากฏออกมาคำถามของเมลีในวันนี้ในยุคบรรจบุพบกันพ่อนั้นไม่ได้ให้ความสุขกับลูกแต่ท่านนั้นโชว์หรือแสดงให้ลูกเหตุหนทางไปสู่ความสุขและนี่เป็นอย่างไรคำตอบเพราะว่าทุกคนนั้นเป็นลูกของพ่อถ้าท่านนั้นจะให้ความสุขกับลูกหนึ่งคน นั่นก็จะไม่ถูกต้องลูกลูกได้รับส่วนแบ่งอย่างแม่นยำจากพ่อทางกายของพวกเขาพ่ออันไม่มีขีดจำกัดนั้นไม่ได้แจกจ่ายส่วนแบ่งแต่ท่านโชว์หนทางที่จะไปสู่ความสุขผู้ที่ทำตามหนทางนั้นแล้วก็เพียรพยายามก็จะได้รับสถานะที่สูงลูกลูกจะต้องเพียรพยายามทุกสิ่งขึ้นอยู่กับความพยายามของลูก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกอย่าได้ปล่อยให้ตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างหมดหวังไร้ประโยชน์ในเหตุการณ์ใดๆให้ซึมซับความรู้นี้ด้วยตัวของลูกเองแล้วบริีจาคให้กับคนอื่นๆลูกจะต้องปลุกโชคของคนอื่นๆให้ตื่นขึ้นด้วยจุดที่สองเมื่อลูกพูดกับใครก่อนอื่นให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงยญานแล้วต่อมาก็พูดกับดวงวิญญาณน,นั้น ไม่ควรที่จะมีสำนึกล่างแม้แต่น้อยนิดให้แจกจ่ายความสุขอันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกได้รับจากพ่อกับคนอื่นๆด้วยพรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ตลอดเวลาโดยการรับใช้ในขณะที่มีความสมดุลของทั้งหัวและก็หัวใจ หลายครั้งลูกนั้นเพียงแต่ใช้หัวของลูกในงานรับใช้แต่เมื่อลูกรับใช้ในขณะที่ใช้ทั้งหัวและหัวใจของลูกลูกก็จะมาเป็นตัวใหงความสำเร็จในการรับใช้ที่ลูกทำได้ผู้ที่รับใช้ด้วยหัวของเขานั้นจะมีการจดจำพ่อในหัวของเขาเพียงเวลาสั้นๆ พวกเขาคิดว่าใช่บาบานั้นคือคนผู้ที่กํำลังทำฉันให้ทำทุกสิ่งแต่หลังจากบางเวลาไปแล้วสำนึกฉันเดียวกันนั้นก็จะปรากฏออกมาผู้ที่รับใช้ด้วยหัวใจของเขาจะมีการจดจำบาบาตลอดเวลาล้อมอยู่ในหัวใจของเขาและแน่นอนพวกเขาก็จะได้รับผลของการรับใช้ด้วยหัวใจของเขาเมื่อลูกมีความสมดุลในทั้งสองลูกก็จะ จะมีความสำเร็จได้ตลอดเวลาคติพจน์ให้อยู่ในความไม่จำกัดแล้วเหตุการณ์ที่จำกัดต่างๆต่อมาก็จะจบลงได้โดยอัตโนมัติอัชฌาโอมชานติ